ตัวละครที่คอยเติมสีสันและความสนุกให้กับเพื่อนๆ ตัวละครที่เป็นดั่งกำแพงที่คอยปกป้องเพื่อนจากอันตราย ตัวของเขานั้นมีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ เปรียบเสมือนกับโล่ที่ไม่มีวันทลายลง ตัวละครที่มีความแข็งแกร่งดังหินผา เขานั้นก็คือ Saijou Leonhard
ลีโอ
ไม่ว่าจะปะทะมากแค่ไหน ก็ไม่มีทางพังได้สินะ เหมาะกับคนใช้จริง ๆ เลย
ได้เลย ฉันจัดการเอง เอามาเลย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุ BasSenapai นะครับผมกับซีรีส์ของ Mahouka ในช่วงของข้อมูลตัวละครนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลตัวละครของเลโอนั่นเองครับผมก็นับวันนะครับข้อมูลตัวละครเนี่ยก็จะยิ่งน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่น้อยลงเรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่า เราทำมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมสำหรับซีรีส์ของ Mahouka ตัวละครส่วนใหญ่หลายๆตัวเนี่ยก็ได้ทำไปหมดแล้วนะครับผมก็เหลือแต่ตัวยิบย่อยยิบย่อยเท่านั้นเองครับสำหรับข้อมูลของเลโอในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีความน่าสนใจขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ พื้นหลังของเลโอในวันเปิดภาคเรียนเลโอแนะนำตัวเองและกล่าวถึงภูมิหลังของเขาเล็กน้อย ว่าพ่อของเขานั้นเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น และแม่ของเขาก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเหมือนกัน ปู่ของเลโอนั้นเป็นส่วนหนึ่งของ Fortress Series รุ่นแรกของเยอรมนี Fortress Series หรือว่า Burgforge เป็นการวิจัยเวทมนต์สำหรับกองทัพของเยอรมนี โดย Burgforge นั้นเป็นชื่อที่ได้ตั้งขึ้นสำหรับผู้ที่ปรับแต่งร่างกายด้วยเทคนิคเวทมนต์ที่พัฒนาขึ้นมาโดยเน้นความทนทานของร่างกาย โดยแนวคิดในการพัฒนาซีรีส์นี้ขึ้นมาก็เพราะว่า พวกเขาเนี่ยมีแนวคิดว่านักเวทเนี่ยมีความอ่อนแอในการต่อสู้ระยะประชิด พวกเขาก็เลยทำการเสริมแกร่งความสามารถทางกายภาพให้กับจอมเวท ซึ่งก็ทำให้เกิดจอมเวทชนิดใหม่นะครับผมที่เรียกว่าสุดยอดทหารที่สามารถใช้เวทได้ หรือว่าเป็นยอดมนุษย์นะครับที่มีทั้งความสามารถทางเวทมนต์แล้วก็มีความสามารถทางกายภาพที่เหนือกว่ามนุษย์ไอการวิจัยหรือว่าทดลองในเรื่องของ Fortress Series เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับโดยผู้ที่ถูกทดสอบนะครับผมหลายๆคนเนี่ยก็แตกหักทั้งร่างกาย แตกหักทั้งจิตใจก็มีเหมือนเหมือนกัน จิตใจของแต่ละคนเนี่ยแตกสลายไปเลยทีเดียวครับ โดยผู้ทดลองทั้งหมดนะครับผมครึ่งนึงเนี่ยก็ฆ่าตัวตาย อีกครึ่งนึงเนี่ยก็เป็นบ้าไป แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับผมก็จะเป็นเฉพาะกับรุ่นแรก เพราะว่ารุ่นแรกนั้นนะครับมีความทรงพลังมากที่สุด แต่ว่ามีความเสถียรน้อยที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าคนที่รอดออกมาจาก Fortress Series รุ่นแรกเนี่ยก็เลยมีน้อยมากๆ หนึ่งในนั้นก็คือปู่ของเลโอครับในส่วนของเลโอนะครับเลโอเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Fortress Series เหมือนกัน แต่ว่าเป็นในรุ่นที่สาม ตัวรุ่นที่สามของ Fortress Series หรือว่า Burgforge เนี่ยเป็นรุ่นที่มีความเสถียรมาก ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย ถือว่าเป็นรุ่นที่มีความมั่นคงเป็นอย่างมากเลย ด้วยความที่ตัวของเลโอนะครับผมเป็น Fortress Series เนาะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่ง และเวทมนต์ส่วนใหญ่ของเขานะครับผมก็เป็นเวทมนต์ที่เกี่ยวกับความเสริมแกร่งทางร่างกายทั้งหมดเลย อย่างที่เราจะเห็นกันในซีรีส์เลยนะครับ โดยบ้านของเลโอนะครับตั้งอยู่ในโซกะจังหวัดไซตามะ โดยว่าเขาเนี่ยดำเนินกิจการสงเคราะห์เอกชนและธุรกิจจัดหางาน แต่ว่าถ้าเป็นในยุคของปู่ทวดของเลโอนะครับ ปู่ทวดของเลโอเนี่ยเขาเนี่ยทำเกี่ยวกับการติดตามองค์กรยากุซ่าครับผม แล้วก็มีทั้งในเรื่องของยากุซ่าต่างๆนานาก็มีเหมือนกัน แต่ว่ากิจการในยุคของปู่ทวดเนี่ยก็ได้ถูกยกเลิกไปนะครับผมหลังจากที่เลโอเนี่ยได้เกิดขึ้นมา เพราะเขาเนี่ยต้องการที่จะเลี้ยงดูเลโอนะครับด้วยความรักแล้วก็มีความเป็นส่วนตัว แล้วก็เพื่อไม่ให้เลโอนะครับผมมีปัญหาในชีวิตประจำวัน พวกเขาก็เลยยกเลิกกิจการจากยุคปู่ทวดไป และเมื่อเลโอเติบโตขึ้นนะครับก็ได้เข้าโรงเรียนมัธยมปลายลำดับที่หนึ่ง และเขาเนี่ยเป็นนักเรียนชายคนแรกเลยนะครับที่เข้าหาตัวของชิบะ ทัตสึยะ หลังจากวันเปิดภาคเรียน และทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เป็นเพื่อนกันครับ และหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเลโอนะครับผมก็ได้มีเพื่อนมากมายเลย และต่อมาเนี่ยตัวของเลโอนะครับผมก็ได้เป็นสมาชิกของชมรมปีนเขาของโรงเรียนลำดับที่หนึ่งด้วย ชมรมปีนเขาเนี่ยเป็นสถานที่นะครับสำหรับนักเรียนที่ต้องการที่ฝึกร่างกายแล้วก็ปรับสภาพร่างกายให้มีความแข็งแกร่ง แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่ใฝ่ฝันนะครับผมจะเป็นทหารตำรวจนักกู้ภัยต่างๆนานา โดยตัวของเรโอนะครับก็เป็นสมาชิกของชมรมนี้ และตัวของทัตสึยะเนี่ยก็มักจะเข้าร่วมกิจกรรมของชมรมนี้ในเวลาว่างเหมือนๆกัน ตัวของทัตสึยะนะครับได้รับการขนานนามว่าเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของชมรมปีนเขาครับ ตัวเรโอเนี่ยก็ได้ฝึกฝนร่างกายแล้วก็พัฒนาร่างกายนะครับในชมรมปีนเขานี้เลย นี่ก็คือพื้นหลังของตัวละคร Saijou Leonhard ครับส่วนบทบาทต่อไปของเขาเนี่ยก็จะเป็นในช่วงตามอนิเมะเลยนะครับผมทั้งอนิเมะซีซั่นที่หนึ่งซีซั่นที่สองที่ซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งเหตุการณ์การต่อสู้นิดหน่อย แล้วก็มีทั้งอาการแข่งขันเก้าโรงเรียนนะครับที่เลโอเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันเก้าโรงเรียนด้วยในรายการโมโนริทโค้ดโดยเขาเนี่ยก็ได้ลงแข่งขันนะครับควบคู่กับทัตสึยะและก็มิกิฮิโกะครับแล้วก็ได้แชมป์รายการโมโนริทโค้ดมาด้วย ส่วนเรื่องราวของเลโอต่อจากนี้นะครับทุกคนเนี่ยสามารถติดตามได้ในอนิเมะเลยครับข้อมูลส่วนตัวของตัวละครตัวนี้นะครับตัวละครตัวนี้มีชื่อเต็มก็คือ Saijou Leonhard โดยเขาเนี่ยเกิดวันที่หนึ่งสิงหาคมครับปี สองพันเจ็ดสิบเก้า โดยในอนิเมะเนี่ยเขาจะมีอายุอยู่ที่ สิบห้า ปีครับตัวของเขานะครับมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับน้ำหนักตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมโดยสังกัดของเขาเนี่ยก็คือสังกัดชมรมปีนเขาครับแล้วก็กลุ่มกิจการบริหารชมรมโดยคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครเลโอเนี่ยก็คือคุณทาคุมะทาราชิมะครับ ในส่วนของรูปร่างหน้าตาและก็บุคลิกภาพของเลโอ เลโอเนี่ยมีลักษณะนะครับเป็นคนที่มีผมสีเการัดดวงตาสีเขียว ร่างกายมีความแข็งแรง ตัวเขาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีความดูดีพอสมควรเลย และเลโอเนี่ยก็ยังได้รับความสนใจนะครับผมจากเด็กผู้หญิงด้วยถึงแม้จะไม่มีมากมายอะไร และเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆในซีรีส์นะครับเลโอเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อมากขึ้น และร่างกายเนี่ยก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆเลยตามระยะเวลาของซีรีส์เลโอนะครับมีบุคลิกที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย มีนิสัยที่สดใส พร้อมกับมีทัศนคติที่ตรงไปตรงมา ซึ่งด้วยความตรงไปตรงมาของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยทะเลาะกับเอริกาบ่อยมากๆ แล้วก็ทะเลาะอย่างเผ็ดร้อนมากๆเลย นอกจากนี้เนี่ยเขายังเป็นคนที่โน้มน้าวใจได้ง่าย และยังเป็นคนที่มีแรงจูงใจนะครับผมในการที่ทำบางสิ่งบางอย่างอีกด้วย ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไร้เดียงสาบ้างนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเพิกเฉยไม่ได้ แต่ว่าเขาก็ยังเป็นคนที่กล้าหาญแล้วก็เป็นคนเลือดร้อน แล้วก็เป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมในฐานะที่เลโอเนี่ยเป็นผู้สืบทอดเชื้อสายของจอมเวทแห่ง Fortress Series เลโอเนี่ยก็ยังมีความกลัวอย่างสุดซึ้งนะครับผมว่าเขาเนี่ยจะเสียชีวิตแล้วก็ตายก่อนวัยอันควร เช่นเดียวกับ Fortress Series รุ่นแรกหลายๆคน ที่บางคนเนี่ยก็เป็นบ้า ที่บางคนเนี่ยก็เสียสติตาย ที่บางคนเนี่ยก็ฆ่าตัวตาย ทำให้บางครั้งเนี่ยเลโอก็วิตกกังวลบ้างเหมือนกันนะครับผมว่าเขาเนี่ยเป็นผู้สืบทอดเนาะและก็ยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับตรงเลโอเนี่ยรักปู่ของเขามากเลยครับถึงขั้นที่เขาใช้ ซี เอ ดี ถุงมือรุ่นเก่าของปู่เขาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมตั้งแต่ที่เขาเป็นจอมเวทมามันจะเป็นการแสดงเห็นนะครับผมว่าเขารักปู่ของเขามากเลยครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของความสามารถของเลโอครับเลโอเนี่ยมีธรรมชาติที่ดุร้ายแล้วก็รุนแรงดุดันซึ่งทำให้เขาเนี่ยมีปฏิกิริยาตอบโต้ที่รวดเร็วและเป็นคนที่มีไหวพริบแล้วก็ต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากนอกจากนี้เขายังมีความอดทนมีความทนทานมีความอึดนะครับที่เหนือกว่ามนุษย์มนาซะอีกซึ่งเป็นผลมาจากบรรพบุรุษของเขาแล้วก็ในเรื่องของความสามารถที่เขาได้ฝึกฝนมานั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆของเลโอกัน ความสามารถที่หนึ่ง Data Fortification Fortifying Magic เวทมนต์เสริมความแข็งแกร่งเวทมนต์นี้อยู่ในจำพวกของ Convergence แล้วก็ Fortifying Magic ครับโดยมันเป็นเวทในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับเรโอครับโดยก็จะมีทั้งเสริมแกร่ง ซี เอ ดี หรือแม้แต่เสื้อผ้านะครับผมก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นจากการใช้เวทมนต์นี้และนอกจากนี้นะครับเวทมนต์นี้ยังช่วยในเรื่องของการโจมตีที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับหมัดช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับขามีช่วยเสริมความสามารถเรื่องของความเร็วแล้วก็การเคลื่อนไหวอีกด้วยครับแต่ว่าจุดเด่นของเวทมนต์นี้นะครับก็ยังจะคงเป็นพลังป้องกันครับ ความสามารถที่สอง Panzer Panzer เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันนะครับที่แปลว่ารถถังหรือว่าชุดเกราะโดยเป็นเทคนิคเวทมนต์ประเภทบรรจบกันครับโดยเวทมนต์นี้นะครับจะเป็นการแก้ไขพิกัดของเป้าหมายนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันขยับซึ่งโดยหลักแล้วนะครับผมก็คือป้องกันไม่ให้เป้าหมายหรือว่าป้องกันไม่ให้วัตถุใดวัตถุหนึ่งเนี่ยถูกทำลายไปอย่างเช่นที่เลโอนะครับผมใช้ Panzer เนี่ยควบคู่กับถุงมือครับเพื่อป้องกันไม่ให้ถุงมือเนี่ยมีการขยับเพื่อป้องกันไม่ให้ถุงมือเนี่ยถูกทำลายได้ง่ายๆถ้าหากเลโอนะครับผมได้ใช้ Panzer เนี่ยใส่อุปกรณ์ชิ้นใดนะครับต่อให้จะมีผลกระทบรุนแรงแค่ไหนต่อให้จะเป็นการโจมตีที่แรงแค่ไหนเนี่ยก็ไม่อาจทำลายวัตถุชิ้นนั้นนะครับผมที่อัด Panzer เข้าไปได้ ความสามารถที่สาม Halt Halt เนี่ยภาษาเยอรมันแปลว่าหยุดครับ Halt เนี่ยเป็นเทคนิคเวทมนต์นะครับที่ตรึงวัตถุสัมผัสไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งเพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวจากแรงภายนอกโดยหลักการทำงานของมันเนี่ยก็คล้ายๆกับ Panzer เลยครับผมที่จะเป็นในเรื่องของการป้องกันไม่ให้วัตถุใดวัตถุหนึ่งหรือว่าร่างกายเนี่ยต้องพังทลายนั่นเอง ความสามารถที่สี่ Shield Shield เนี่ยภาษาเยอรมันแปลว่าโล่ครับโดยเป็นเทคนิคเวทมนต์นะครับที่มีเอฟเฟกต์คล้ายกับ Panzer เลยแต่ว่าจะใช้ควบคู่กับ ซี เอ ดี โดยเมื่อผู้ใช้เนี่ยใช้งานเวทมนต์นี้นะครับ ซี เอ ดี ของผู้ใช้เนี่ยจะเปลี่ยนกลายเป็นเกราะป้องกันขั้นสูงเลยความสามารถที่ห้า Streitkolben Streitkolben เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันนะครับแปลว่ากระบองโดยหลักการทำงานของเวทมนต์นี้ก็คือในการใช้ไซออนนะครับหลอมรวมเข้ากับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเพื่อสร้างเป็นเกราะป้องกันนะครับที่มีความสมบูรณ์แบบมากๆหรือแม้กระทั่งหลอมรวมนะครับผมเข้ากับทุกส่วนของร่างกายนะครับผมทำให้ร่างกายทุกส่วนเนี่ยมีความแข็งแกร่งครับเปรียบเสมือนกับว่าร่างกายเนี่ยเป็นเหล็กเลยทีเดียว ความสามารถที่หก Siegfried Siegfried เนี่ยเป็นเทคนิคนะครับที่ทำให้ร่างกายของตนเองเนี่ยแข็งแกร่งครับและก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ตายของเลโอโดยเวทมนต์นี้นะครับผมเป็นการสร้างสนามพลังที่ยกเลิกแรงจากภายนอกใดๆที่กระทำต่อร่างกายของผู้ที่ใช้เวทโดยเวทมนต์นี้นะครับจะทำการแก้ไขตำแหน่งสัมผัสอยู่ตลอดเวลาโดยเวทมนต์นี้นะครับผมจะป้องกันทั้งการเจาะการตัดการกระแทกแรงกดแรงโจมตีทางสารเคมีและสามารถป้องกันแรงจากแม่เหล็กไฟฟ้าได้อีกด้วยครับ เนื่องจากเวทมนต์นี้นะครับมันหลอมรวมเข้ากับร่างกายเท่านั้นทำให้เสื้อผ้าของผู้ที่ร่ายนะครับผมไม่ได้รับการป้องกันด้วย มันก็เลยอาจจะส่งผลนะครับผมทำให้มีการเปลือยกายบ้างมีการเสื้อผ้าขาดบ้างนะครับแต่ว่าในส่วนของร่างกายเนี่ยก็จะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนั่นเองถึงแม้ว่าเวทมนต์ซีกฟรีสเนี่ยจะเป็นเวทมนต์ไพ่ตายที่แข็งแกร่งแค่ไหนมีพลังป้องกันที่สุดยอดแค่ไหนนะครับแต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนไม่เหมือนกันจุดอ่อนของความสามารถนี้ก็คือนะครับผมเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดอาการหิวขั้นรุนแรงนั่นเองครับเปรียบเสมือนกับว่าเราเผาผลาญแคลอรี่ในชั่วพริบตานะครับหรือว่าเผาผลาญพลังงานในชั่วพริบตาเพื่อแลกกับพลังอันมหาศาลนั่นเองครับ ความสามารถที่เจ็ดอุซุบะคาเกโร่โดยเป็นเทคนิคนะครับในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับความเรียบแล้วก็ความบางที่โปร่งใสนะครับที่ปล่อยออกมาจากดาบลับของตระกูลจิบะโดยสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้ใบมีดนะครับผมมีความแข็งแกร่งมีความคมนะครับผมที่คมมากๆมีความคมมากกว่าอาวุธใดๆสามารถผ่าทั้งเกราะผ่าเหล็กได้อย่างง่ายดายเลยเลโอเนี่ยได้ฝึกฝนเทคนิคนี้อย่างหนักหน่วงมากๆเลยนะครับกับเอริกะในช่วงเวลาสั้นๆนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดนะครับของ Saijou Leonhard ต่อไปเรามาดูเรื่องของ ซี เอ ดี กัน ซี เอ ดี ของเลโอเนี่ยก็มีไม่กี่อย่างครับผม ซี เอ ดี อย่างที่หนึ่งก็คือ Old Generation Knowledge Voice Connection ซี เอ ดี มันเป็น ซี เอ ดี ประเภทสั่งการด้วยเสียงครับที่ตกทอดมาจากปู่ของเขาเลโอเนี่ยก็ใช้ ซี เอ ดี นี้เรื่อยมาเลยนะครับผมตั้งแต่ที่เขาเป็นจอมเวท ซี เอ ดี อย่างที่สองก็คือ Weapon Integrate ซี เอ ดี หรือว่า ซี เอ ดี ที่หลอมรวมเข้ากับอาวุธโดยเลโอเนี่ยได้ใช้ Mini Communicator นะครับในระหว่างการแข่งขัน Monolith Code โดยเป็น ซี เอ ดี เนี่ยที่ออกแบบโดยทัตสึยะครับโดยเป็น ซี เอ ดี เนี่ยที่มีหลักการก็คือในการขยายส่วนใบมีดนะครับผมออกไปด้านหน้ามันจะเปรียบเสมือนกับดาบที่ยาวมากๆเลยนะครับผมที่สามารถฟันจากระยะไกลได้ตอนแรกทัตสึยะเนี่ยก็ให้เลโอทดลองใช้เฉยๆนะครับผมแต่ว่า ซี เอ ดี นี่เนี่ยมีความเข้ากับเลโออย่างไม่น่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวทำให้เลโอเนี่ยสามารถใช้อาวุธนี้ในการแข่งขันการโรงเรียนได้อย่างคล่องแคล่วเลย ซี เอ ดี อย่างที่สามก็คือ Knuckle Duster Type Thought Operated ซี เอ ดี โดย ซี เอ ดี นี้นะครับผมเป็น ซี เอ ดี ใหม่เอี่ยมเลยประเภทสนับมือสีขาวคู่หนึ่งโดยเป็นของขวัญที่โรเซนเมจิคาร์เนี่ยได้มอบให้กับเลโอ นี่ก็จะเป็นความสามารถและก็ ซี เอ ดี ต่างๆนะครับของเลโอนั่นเอง ต่อไปเรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของเลโอกับตัวละครอื่นๆกันครับความสัมพันธ์กับตัวละครที่หนึ่งเนี่ยก็คือชิบะทัตสึยะเลโอเนี่ยเคารพทัตสึยะมากๆเลยนะครับทั้งในเรื่องของวิศวกรรมความฉลาดแล้วก็ความแข็งแกร่งของทัตสึยะที่มันเหนือกว่าตัวเขาไปอย่างมากเนี่ยเขาเลยเคารพทัตสึยะไปอย่างมากเลย เลโอเชื่อใจเขามากนะครับผมแล้วก็เต็มใจช่วยเหลือทัตสึยะนะครับผมเท่าที่ทำได้ต่อให้จะเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องเล็กเนี่ยเลโอก็ไม่เคยปฏิเสธเลยนะครับและทัตสึยะเนี่ยก็เชื่อใจเลโอมากเหมือนเหมือนกันครับทั้งเชื่อใจในความสามารถแล้วก็เชื่อใจนะครับผมในเรื่องของความเป็นเพื่อนด้วยถึงขนาดที่ทัตสึยะเนี่ยเลือกเลโอเป็นคู่หูคนหนึ่งของเขาเลยทีเดียวแล้วก็ในเหตุการณ์เล่มที่สิบเจ็ดนะครับถึงแม้ว่าเลโอเนี่ยจะรู้ว่าทัตสึยะแล้วก็ตัวของมิยุกิเนี่ยเป็นผู้สืบทอดตระกูลยศสึบะก็ตามแต่ว่าเลโอเนี่ยก็ทำตัวเหมือนแต่ก่อนครับทำตัวเหมือนเพื่อนปกติทั่วไปทำเหมือนว่าไม่เคยรับรู้อะไรนะครับผมแล้วก็ยังคงเป็นเพื่อนกันต่อไป ความสัมพันธ์กับตัวละครที่สองก็คือจิบะเอริกะ ทั้งสองคนนะครับมีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรกันอย่างมาก พวกเขาทั้งสองเนี่ยมักจะออกไปเที่ยวด้วยกันครับผมแล้วก็มีการคุยกันแบบสบายๆแต่บางครั้งเนี่ยก็ทะเลาะกันบ่อยเหมือนกัน พวกเขาเนี่ยมักทะเลาะกันนะครับผมในเรื่องต่างๆทั้งความคิดที่ไม่ตรงกันแรงจูงใจที่ไม่เหมือนกันสิ่งนี้นะครับผมทำให้พวกเขาเนี่ยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคู่รักทะเลาะกันแต่ว่าทั้งสองเนี่ยก็จะปฏิเสธทุกครั้งเลยนะครับผมที่มีคนแซวอย่างนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับผมจากเพื่อนเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นอาจารย์กับนักเรียนมาเหมือนกันครับในช่วงขณะหนึ่งเพราะว่าตัวของเอริกาเนี่ยเลือกที่จะสอนวิชาลับบางอย่างของตระกูลจิบะนะครับผมให้กับเลโอในการช่วยเพิ่มความสามารถในการต่อสู้กับเลโอนั่นเองความสัมพันธ์ของสองคนนี้นะครับผมก็เลยจะมีทั้งเพื่อนมีทั้งอาจารย์ลูกศิษย์นะครับและบทของทั้งคู่ในอนิเมะนะครับผมมันทำให้หลายๆคนเนี่ยคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยอาจจะเป็นคนรักกันในอนาคตก็ได้อาจจะมีแววว่าจะได้คู่กันนี่ก็เป็นความสัมพันธ์ของเลโอกับตัวละครอื่นๆนั่นเองครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวละครที่มีความสำคัญมากๆนะครับผมกับชีวิตของเขานั่นเองอย่างทัตสึยะแล้วก็เอริกา ในเรื่องของส่วนเสริมของเลโอนะครับส่วนเสริมของเลโอเนี่ยมีแค่อย่างเดียวครับผมก็คือคันจิสำหรับนามสกุลของเลโอนะครับมีความหมายก็คือทิศตะวันตกแล้วก็แปลว่าปราสาทครับโดยมันเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถสะท้อนให้เห็นถึงตัวตนของเลโอนะครับผมว่าเป็นปราสาทที่คอยปกป้องคนอื่นเป็นปราสาทนะครับผมที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็ไม่สั่นคลอนนั่นเอง นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของ Saijou Leonhard ครับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ข้อมูลเนี่ยไม่ได้มีมากมายอะไรนะครับผมถึงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพระเอกก็ตามแต่ว่าข้อมูลของเขาเนี่ยก็น้อยซะเหลือเกินจริงๆก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับผมถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนตกหล่นยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenapai นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ